มันจำได้แล้วมากเลย จำได้แล้ว
วันนี้น้อง Sayhi พามาเล่นอะไรคะ
มาเล่นสไลเดอร์
ต่อคะ
บ๊ายบาย
มาเลยค่ะ วันนี้น้อง Sayhi จะมาเล่นอะไรคะ
สไลเดอร์
ชุดไม่เหมาะกับการเล่นสไลเดอร์เลยอ่ะลงมาค่ะ ลงค่ะ อุ้ย หล่นเจ็บไหมคะ
เอากล้องระวังด้วยค่ะ
ค่ะต้องระวังด้วยค่ะ เก่งมากไม่ร้องไห้ด้วย ระวังนะคะ สไลเดอร์ ขึ้นนั่นใหญ่เลยเหรอคะ มาไม่ถึง ถึงยัง เย้ อ้าวไม่ลง